สวัสดีทุกท่าน วันนี้มีโอกาสไปทำธุระที่จังหวัดศรีสะเกษ ก็วิ่งรถบนถนนขุขันธ์ไปจังหวัดศรีสะเกษนะ ก็บรรยากาศช่วงนี้ก็ถนนขุขันธ์ศรีสะเกษ ระหว่างศรีสะเกษเข้ามาตัวเมืองขุขันธ์กำลังปรับปรุงเส้นทางสร้างเส้นทางสี่ช่องจราจรนะ ก็บรรยากาศทางบางแห่งก็กำลังดำเนินการสร้าง บางแห่งก็ลาดพื้น นั้นเพื่อให้ดูดีบรรยากาศ เก็บบรรยากาศแห่งความดี แห่งความสวยงาม แห่งความตั้งใจ นี่ไว้ก็เลยถ่ายภาพลง YouTube เป็นบางครั้งบางตอนให้ทุกท่านได้ดูได้ชม เก็บภาพบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์กับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาในยามเดือนมกราคมนี้นะ ก็ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ ก็จะเป็นการขอบคุณและก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะทุกท่าน
ไปไอ้เก่า
สวัสดีทุกท่าน วันนี้มีโอกาสไปทำธุระที่จังหวัดศรีสะเกษ ก็วิ่งรถบนถนนขุขันธ์ไปจังหวัดศรีสะเกษนะ ก็บรรยากาศช่วงนี้ก็ถนนขุขันธ์ศรีสะเกษ ระหว่างศรีสะเกษเข้ามาตัวเมืองขุขันธ์กำลังปรับปรุงเส้นทางสร้างเส้นทางสี่ช่องจราจรนะ ก็บรรยากาศทางบางแห่งก็กำลังดำเนินการสร้าง บางแห่งก็ลาดพื้น นั้นเพื่อให้ดูดีบรรยากาศ เก็บบรรยากาศแห่งความดี แห่งความสวยงาม แห่งความตั้งใจ นี่ไว้ก็เลยถ่ายภาพลง YouTube เป็นบางครั้งบางตอนให้ทุกท่านได้ดูได้ชม เก็บภาพบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์กับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาในยามเดือนมกราคมนี้นะ ก็ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ ก็จะเป็นการขอบคุณและก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะทุกท่าน
กำลังที่วันนี้มา ปัดไปเรียกแต่เรียนเลย มานี่ มาจากเราใช่ไหม เราเรียนแล้ว ไป ทางช้าง น้ำหนักนะเนี่ย อันนี้ก็เท่ๆ เนาะ ไม่ขาดทุกอย่าง ปรับระดับ ขึ้นได้ ก็จะใช้เก่า นี่ก็เทข้างแล้วก็เจาะกลางข้าง เพื่อทำเป็นเกาะกลางถนน นี่ 8 เพราะคนขี้เกียจ ถนนขุขันธ์ ศรีสะเกษ